สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้กับคนหลังข่าว Channel คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยค่ะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลคุณแม่ตั้งครรภ์ควรต้องกินอาหารอย่างไรเพื่อให้ลูกน้อยมีสุขภาพที่แข็งแรงในขณะเดียวกันปัญหาค่าครองชีพสินค้าที่มีราคาแพงณปัจจุบันนี้ประชาชนเดือดร้อนอย่างหนักรัฐบาลควรจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรมาฟังมุมมองของอดีตรองนายกรัฐมนตรีสุวัจน์ ลิปตพัลลภไปด้วยกันทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองไปร่วมกันส่งมอบกำลังใจให้กับลูกกตัญญูค่ะที่ดูแลแม่ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายยังคงมีความหวังอยากจะให้แม่มีชีวิตอยู่กับตัวเองได้ยืนยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และพยายามทำทุกอย่างเพื่อต่อลมหายใจให้กับแม่พักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดต่างๆไปด้วยกันค่ะ
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ เรื่องอาหารการกินถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณแม่ตั้งครรภ์ต้องให้ความสำคัญนะคะ คุณแม่ต้องมีการวางแผนกันเลยล่ะค่ะว่าจะกินอาหารอะไรบ้างในช่วงระหว่างที่ตั้งครรภ์เพื่อที่จะให้ลูกน้อยของตนเองนั้นแข็งแรงมีร่างกายสมบูรณ์และฉลาดเฉลียวนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปลองผิดลองถูกอะไรกันอีกแล้ว วันนี้คนหลังข่าวมีข้อมูลมาฝากว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ควรต้องกินอาหารอะไรบ้าง ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ให้เกิดประโยชน์กับลูกน้อย แต่ยังจะเกิดประโยชน์กับตัวของคุณแม่เองด้วย ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกกับความเชื่อที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงหรือไม่จริง ลองไปติดตามข้อมูลด้วยกันเลยค่ะ ในระหว่างการตั้งครรภ์คุณแม่ต้องกินอาหารให้ได้ปริมาณที่เพียงพอนะคะ เพราะว่าร่างกายต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นอีกร้อยละสิบห้าหรืออีกห้าร้อยแคลอรี่ต่อวัน และมีอัตราส่วนของสารอาหารที่ถูกต้องครบถ้วนอย่างเหมาะสม เพื่อให้ตัวคุณแม่เองแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่เหนื่อยง่าย และช่วยลดอาการแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์เพื่อการเจริญเติบโตของลูกน้อยในครรภ์ค่ะ ความต้องการอาหารของคุณแม่นั้นก็อาจจะไม่เท่ากันตลอดระยะเวลาของการตั้งครรภ์ในขณะที่ตั้งครรภ์ธรรมชาติจะทำให้ร่างกายคุณแม่ได้รับสารอาหารเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากฤทธิ์ของฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่จะทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวได้ช้าลง จึงส่งผลให้อาหารถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย แต่ผลของการที่ลำไส้เคลื่อนไหวช้านี้เองค่ะ ก็อาจทำให้คุณแม่รู้สึกคลื่นไส้ผะอืดผะอมบ้าง ถ้าเกิดคุณแม่ได้รับอาหารที่ถูกส่วนแล้ว อาหารที่ได้เพิ่มขึ้นก็จะเพียงพอสำหรับร่างกายในระยะที่ตั้งครรภ์ใหม่ๆ และคุณแม่ควรจะระลึกไว้เสมอนะคะ ว่าตอนท้องต้องกินหนึ่งเผื่อสอง ซึ่งก็หมายความว่าให้กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อทั้งตัวคุณแม่เองและลูกน้อยด้วย อาหารส่วนหนึ่งนอกเหนือจากจะนำไปบำรุงร่างกายของคุณแม่ให้แข็งแรง เพื่อเตรียมตัวคลอดและให้นมลูกหลังคลอดแล้ว อาหารอีกส่วนหนึ่งค่ะก็จะนำไปเลี้ยงลูกน้อย ในระหว่างที่ยังคงอยู่ในครรภ์ด้วย เพื่อให้ลูกน้อยมีร่างกาย สมอง และระบบประสาทเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงดี เพราะฉะนั้นอาหารที่คุณแม่กินจึงควรจะมีส่วนประกอบดังนี้ โปรตีนเป็นสารอาหารที่ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและช่วยซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอจึงมีความจำเป็นอย่างมากสำหรับลูกน้อยในการก่อร่างสร้างเลือดเนื้อให้เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเพราะโปรตีนเป็นส่วนประกอบสำคัญของเซลล์และเนื้อเยื่อซึ่งจะประกอบกันเป็นกล้ามเนื้อกระดูกและอวัยวะภายในต่างๆให้ร่างกายเจริญเติบโตเรียกได้ว่าเป็นสารอาหารที่สำคัญที่สุดสำหรับลูกน้อยเลยก็ว่าได้ค่ะอีกทั้งขณะตั้งครรภ์ร่างกายของคุณแม่นั้นจะต้องการโปรตีนเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติประมาณร้อยละสามสิบของความต้องการโปรตีนในแต่ละวันคุณแม่ตั้งครรภ์จึงควรได้รับสารอาหารประเภทนี้เพิ่มขึ้นซึ่งอาหารที่มีโปรตีนก็ได้แก่เนื้อสัตว์ทุกชนิดนมไข่ถั่วหลากหลายชนิดธัญพืชเต้าหู้ตับเป็นต้นค่ะ ส่วนเนื้อที่ว่านี้อาจจะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อเป็ดหรือเนื้อปลาก็ได้ทั้งนั้นเลยเนื่องจากเนื้อเหล่านี้จะมีโปรตีนที่มีคุณภาพดีและมีธาตุเหล็กอยู่สูงมากส่วนโปรตีนจากพืชก็จะมีคุณภาพรองลงมาค่ะเช่นถั่วงาลูกบัวขนมปังธัญพืชเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ทำจากถั่วเหลืองและอื่นๆคุณแม่ควรได้รับอาหารที่ให้โปรตีนหลากหลายแตกต่างกันไปบ้างอย่างน้อยวันละสามชนิดนอกจากนี้ก็ยังควรกินตับด้วยสักสัปดาห์ละครั้งถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ควรต้องเลือกรับประทานโปรตีนที่ได้จากเนื้อปลาเพราะนอกจากจะมีโปรตีนชั้นดีแล้วยังมีวิตามินสูงมีน้ำมันปลาอุดมไปด้วยธาตุไอโอดีนแคลเซียมและฟอสฟอรัสทั้งยังมีปริมาณไขมันต่ำซึ่งจะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันของลูกน้อยส่วนไข่ก็มีโปรตีนครบถ้วนให้กินสักวันละหนึ่งฟองส่วนนมก็ให้เลือกดื่มนมสดนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้ก็ได้วันละ สองถึงสาม แก้วค่ะ คาร์โบไฮเดรตหรืออาหารประเภทแป้งและน้ำตาลเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายในระหว่างตั้งครรภ์คุณแม่จะต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะจะมากกว่าปกติประมาณห้าร้อยแคลอรี่ซึ่งก็จะมาจากอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนใหญ่ค่ะซึ่งปกติเราจะไม่กินอาหารประเภทนี้กันมากนักเพราะในช่วงการตั้งครรภ์ร่างกายจะเผาผลาญแป้งและน้ำตาลได้น้อยลงระบบการย่อยอาหารไม่เป็นปกติจึงอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ง่ายนั่นเองค่ะ ไขมันเป็นสารอาหารที่ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายเหมือนคาร์โบไฮเดรตแต่ก็มีความร้ายกาจที่ควรจะหลีกเลี่ยงเนื่องจากว่าย่อยได้ยากกินมากเกินไปก็มีแต่จะทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องอึดอัดและน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นแต่สำหรับไขมันที่ได้จากปลาทะเลสาหร่ายทะเลและน้ำมันสกัดจากผลิตภัณฑ์ทางทะเลจะมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวโอเมก้าทรีและ เอช ดี เอ สูงซึ่งก็มีความสำคัญต่อพัฒนาการทางสมองและจอประสาทตาของลูกน้อย วิตามินเป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อร่างกายอย่างมากทีเดียวนะคะ เนื่องจากมีบทบาทต่อกระบวนการย่อยอาหาร ทำให้ร่างกายนำอาหารที่เป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายได้ ด้วยการไปสร้างเนื้อเยื่อและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ตลอดจนช่วยปรับกลไกต่างๆ ภายในร่างกาย ให้ทนต่อสภาพแวดล้อมและโรคต่างๆได้ดี ถ้าเกิดคุณแม่ขาดวิตามินร่างกายก็จะไม่สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติ แล้วถ้าเกิดขาดมากๆก็อาจจะเจ็บป่วยได้ ในระหว่างตั้งครรภ์ร่างกายจะต้องการวิตามินต่างๆ เพราะฉะนั้นควรกินผักและผลไม้สลับชนิดกันไป เพื่อให้ได้วิตามินหลากหลายครบถ้วน แต่ก็มีข้อควรระวังในเรื่องของสารพิษตกค้างที่ต้องล้างให้สะอาดก่อนเสมอค่ะ แร่ธาตุต่างๆ ในช่วงตั้งครรภ์และหลังคลอดนั้น ร่างกายของคุณแม่จะต้องการแร่ธาตุต่างๆ ดังนี้ธาตุเหล็ก ถือเป็นส่วนประกอบสำคัญของฮีโมโกลบิน เป็นตัวช่วยไม่ให้เกิดเลือดจาง ทำให้เม็ดเลือดแดงมีมากพอที่จะลำเลียงออกซิเจนจากเลือดแม่ไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย รวมทั้งไปสู่ลูกผ่านทางรกด้วย อย่างไรก็ตามธาตุเหล็กจะต้องอาศัยสังกะสีในการดูดซึม คุณแม่จึงควรรับประทานอาหารที่มีสังกะสีด้วย เช่น ปลาหมึก เนื้อปลา และอาหารทะเลให้เพียงพอ ส่วนอาหารที่ให้ธาตุเหล็กนั้นได้แก่อาหารจำพวกตับ ไข่แดง ผักใบเขียว อาหารประเภทเนื้อทุกชนิด สำหรับคุณแม่ที่กินยาลดกรดเป็นประจำอาจจะมีปัญหาต่อการดูดซึมธาตุเหล็กได้ ในกรณีนี้คุณแม่จะต้องกินอาหารที่มีธาตุเหล็กเพิ่มเติมด้วย ส่วนคุณแม่ที่เป็นหรือเคยเป็นโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก ก็ควรจะรับประทานยาบำรุงเลือดตามที่หมอสั่งอย่างเคร่งครัดค่ะ แคลเซียมจะช่วยในการสร้างการเจริญเติบโต โดยเฉพาะกระดูกและฟันของลูกน้อย ซึ่งจะได้มาจากนมเนยเป็นส่วนใหญ่ กุ้งแห้ง ผักใบเขียว ผลิตภัณฑ์จากถั่ว งาดำ และปลาเล็กปลาน้อย ไอโอดีนมีความจำเป็นต่อร่างกายในการใช้สร้างไทรอยด์ฮอร์โมน ช่วยควบคุมการเผาผลาญอาหารต่างๆ มีผลต่อพลังงานและอุณหภูมิของร่างกาย ช่วยควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย รวมทั้งจำเป็นต่อการเจริญและพัฒนาการของสมอง ถ้าเกิดคุณแม่ขาดไอโอดีนมากๆ อาจทำให้แท้งบุตร ทารกเสียชีวิตก่อนคลอด และมีความพิการแต่กำเนิดได้ ส่วนทารกแรกเกิดที่ขาดไอโอดีน จะทำให้เกิดภาวะปัญญาอ่อน เจริญเติบโตช้า ซึ่งไอโอดีนนั้นก็สามารถหาได้จากการรับประทานอาหารทะเลและเกลือผสมไอโอดีนค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาท้องนั้นคุณแม่ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์เพื่อที่จะช่วยทำให้สุขภาพของลูกน้อยแข็งแรงค่ะ อาจจะเกิดคำถามขึ้นมาว่ากินยังไงถึงจะลงที่ลูกคุณแม่ไม่อ้วน หลักๆเลยเนี่ยจะมีห้าข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกคือกินให้พอดีตามความจำเป็น ข้อที่สอง กินให้หลากหลาย ข้อที่สามค่ะ ให้กินอาหารสดใหม่ ข้อที่สี่ อาหารที่กินต้องครบหลักห้าหมู่ และข้อที่ห้า กินอาหารที่มีประโยชน์แต่กินทีละ น้อยๆแต่บ่อยๆนั่นคือทุกสองชั่วโมงนั่นเองแค่นี้ก็จะทำให้ทั้งคุณแม่และคุณลูกมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วล่ะค่ะเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้ามาฟังมุมมองการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่มีราคาแพงประชาชนเดือดร้อนหนักทีเดียวคุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีจะมีวิธีการในการแก้ไขอย่างไรสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามมุมมองการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของคุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะคะเนื่องจากตอนนี้สินค้ามีราคาแพงเป็นอย่างมากพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะมุมมองในการแก้ไขปัญหาควรต้องเดินหน้าต่อไปอย่างไรลองมาติดตามกันในช่วงคุยสบายๆสไตล์สุวัฒน์ ลิปตพัลลภค่ะ
เรื่องเรื่องขนาดนี้นะครับเรื่องเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ เอาใกล้ตัวที่สุดขนาดนี้ก็คือเรื่อง สินค้าราคาแพงนะครับ สินค้าอุปโภค บริโภค นะครับน้ำมัน ไฟฟ้าต่างๆนะครับฉะนั้นผมคิดว่า ก็ต้องใช้หลายๆมาตรการนะฮะในการเข้ามาดูแลแก้ไข อันแรกเลยที่ที่ทำได้เนี่ยผมคิดว่าการขอความร่วมมือนะครับ จากผู้ผลิต โรงงานผู้ผลิตสินค้าใหญ่ๆนะครับซึ่งอันนี้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ก็น่าที่จะเชิญพ่อค้า ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นขั้นพื้นฐาน นะครับมาขอความร่วมมือว่า ช่วงนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันมาก พี่น้องประชาชนคือคนสุดท้ายอ่ะไม่สามารถจะไปโยนภาระให้กับใครได้ ฉะนั้นถ้าเกิดทุกท่านเนี่ยนะครับโรงงานผลิตสินค้าใหญ่ๆจะให้ความร่วมมือ ในการที่จะ ลดต้นทุนลดกำไร เพื่อประคับประคองราคาสินค้า ไม่ให้ขึ้นไปสูงในช่วงนี้ ผมว่าก็จะได้ใจ ได้ใจคนไทยได้ใจพี่น้องประชาชน หรือในประเด็นไหนที่ มีกฎหมายควบคุม อันนี้ก็ต้องนำมาใช้นะครับอย่างเคร่งครัด เพื่อที่จะดูแลแก้ไข ปัญหาเรื่องสินค้าราคาแพง นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าที่จะดำเนินการกัน หรือ ส่วนราชการไหนที่มีหน้าที่โดยตรง กับการขึ้นราคา แล้วก็ สามารถที่จะ ลดหย่อนผ่อนปรน หรือขยับออกไปได้บ้างเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเรื่องค่าไฟ นะครับที่เดิมทีมีข่าวว่า จะขึ้น ไปเกือบเกือบห้าบาทนะครับ หมายความว่าจะขึ้นค่า เอฟ ที เนี่ย อีกประมาณ เจ็ดสิบสตางค์นะครับเจ็ดสิบสตางค์ แล้วก็จะทำให้ค่าไฟจะขึ้นไปถึงเกือบเกือบห้าบาทเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาระ กับพี่น้องประชาชนมากนะครับ แต่เมื่อวานนี้ก็เห็นทางคณะกรรมการ กำกับ กิจการพลังงานนะครับที่มีหน้าที่ ประกาศค่า เอฟ ที ที่จะใช้ ในช่วงปลายปีนะครับตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปเนี่ย เห็นว่าก็ ยังยังยังไม่ประกาศใช้นะครับได้เลื่อน ได้เลื่อนการบังคับใช้ในเรื่องของประกาศอันใหม่ นะครับที่ว่า จะขึ้นอีกประมาณ หกสิบแปดสตางค์หรือไงประมาณนี้นะ ยังไม่ประกาศก็คือการเลื่อนออกไปก่อน อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่อง ที่ต้องขอบคุณ นะครับที่ หน่วยงานองค์กรอิสระ ที่ได้ดูแลเรื่องสินค้าราคาแพงต่างๆหรือราคาค่าไฟต่างๆเนี่ยได้ได้ ได้นำข้อกังวลข้อวิตกห่วงใย ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะครับมามาพิจารณา แล้วยังไม่ประกาศใช้ อันนี้ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการกิจการพลังงาน นะครับที่ได้เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมคิดว่า ก็ต้องช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยขอความร่วมมือ ใช้กฎหมายหรือชะลอการบังคับใช้ออกไป มันก็จะเป็นการลดภาระให้กับ พี่น้องประชาชนได้นะ คือตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ กฎหมายเลือกตั้งนะฮะ ก็ผมว่าพี่น้องประชาชนก็คงสับสนนะนะเพราะพวกเราเองก็ยังสับสนเลยนะครับโดยเฉพาะ เดี๋ยวก็หารร้อยเดี๋ยวก็หารห้าร้อย ก็ยังไม่ทราบว่าจะหารอะไรแน่นะฮะ แต่ที่สุดแล้วเนี่ย ก็คงจะต้องไปที่ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับด่านสุดท้าย ที่จะเป็นผู้ วินิจฉัย ผลที่เกิดขึ้นจากสภา นะครับที่สุดแล้วสภาตัดสินยังไง นะครับรัฐสภาให้ความเห็นชอบยังไงไม่ว่าจะเห็นชอบหารห้าร้อย หรือหารร้อยเนี่ย ก็ต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ากลไก ก่อนที่จะไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมคิดว่า สภาเนี่ยถือว่าเป็น เป็นองค์กรหลักสถาบันหลักของประเทศ นะครับ ถือว่าเป็นองค์กรที่จะต้องมีมาตรฐาน มีความเชื่อถือ พี่น้องประชาชนหวังได้เชื่อได้ ฉะนั้นเนี่ยผมว่ากฎเกณฑ์อะไรก็แล้วแต่เถอะ ที่จะออกมาจากสภาเนี่ย สภาต้องต้องต้องยึดบรรทัดฐาน ที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง นะครับ มาตรฐานของสภาเนี่ย นะครับ เป็นหลัก ส่วนผลของการวินิจฉัย การตัดสินยังไงก็เป็นเรื่องของเสียงส่วนใหญ่ที่จะดำเนินการ แต่ว่ากลไกขั้นตอนวิธีการต่างๆเนี่ย ผมอยากให้โปร่งใสนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนให้การยอมรับ เพราะที่สุดแล้วปัญหาของบ้านเมืองเนี่ยก็ต้อง อาศัยสภาฉะนั้นสภาต้องมีมาตรฐาน นะครับส่วนจะร้อยหรือห้าร้อยอะไรก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็แล้วแต่เสียงส่วนใหญ่จะจะพิจารณากันว่าจะเห็นเห็นเห็นว่าอย่างไรนะครับ
แนวทางในการแก้ไขปัญหาสินค้าราคาแพงมุมมองของคุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภก็เห็นว่าจำเป็นต้องใช้หลากหลายมาตรการควบคู่กันไปเพื่อที่จะลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะยกตัวอย่างเช่นใช้วิธีการพูดคุยกันกับบรรดาผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคขั้นพื้นฐานเพื่อที่จะเป็นการลดต้นทุนของราคาสินค้านอกเหนือจากนี้ค่ะก็จำเป็นที่จะต้องใช้กฎหมายควบคุมราคาให้จริงจังและให้ได้ผลมากที่สุดนั่นเองครม.เห็นชอบปรับเงื่อนไขโครงการบ้านล้านหลังเฟสสองปรับวงเงินกู้เป็น หนึ่งล้านห้าแสนบาทเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการหาซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอให้ธอส.ปรับปรุงการกำหนดราคาซื้อขายค่าก่อสร้างและปรับวงเงินกู้โครงการบ้านล้านหลังระยะที่สองสูงสุดต่อรายต่อหลักประกันเพิ่มขึ้นจากเดิมไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน บาทเป็นไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาทเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการหาซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นและสอดคล้องกับความสามารถในการผ่อนชำระเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ธอส.จะทำโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สองเพื่อช่วยประชาชนให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้ง่ายขึ้นด้วยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่ ปีแรกเท่ากับร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปีผ่อนชำระได้นานสูงสุด สี่สิบ ปีเงินงวดคงที่ แปดสิบสี่ งวดแรกให้กู้เพื่อซื้อบ้านหรือคอนโดมิเนียมทั้งที่เป็นที่อยู่อาศัยใหม่ของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์บ้านมือสองรวมถึงบ้านมือสองของธอส.เพื่อปลูกสร้างหรือซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างและซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในการอยู่อาศัยพร้อมกับการขอกู้ซื้อบ้านหรือคอนโดมิเนียมและยังยกเว้นค่าธรรมเนียมให้กับผู้กู้สองประเภท หนึ่ง ค่าประเมินราคาหลักประกันและ สอง ค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนองสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถรับรหัสเข้าร่วมโครงการทางโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี All ยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมได้ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือก่อนเต็มกรอบวงเงินของโครงการ หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ